เข้าสู่บุญ นิยม เป็นสังคม ของคนดี ด้วยปุ๋ยสะอาดนี้จุลินทรีย์เพื่อฟ้า ดิน บ้านเมืองจะเฟื่องฟุ้ง ต้องปรับปรุงให้
ตรงนี้ก็คือเป็นแหล่งที่เราจะผลิตอาหาร สำหรับเลี้ยงชุมชนในลักษณะของเศรษฐกิจพอเพียง หมายว่าเราเป็นที่อยู่อาศัยเรารอบๆข้างบ้านถ้ามันมีดินมีน้ำมีแดดพอที่จะทำกสิกรรมได้เราก็ทำเพื่อเลี้ยงตัวเรานะครับแล้วก็คนในชุมชน โดยเราจะยึดหลักที่ว่า พยายามเริ่มจากศูนย์คือไม่มีการลงทุนด้วยเม็ดเงินหรือเป็นระบบทุนนิยม ลดรายจ่ายในการผลิตมากที่สุดนะครับ อย่างตรงนี้ก็ เราก็ปลูกกล้วยนะครับกล้วยถือว่าเป็นพืชที่เป็นผลไม้แล้วถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าอย่างฝั่งโน้นก็จะใช้ใบใช้ปลีได้นะครับอันนี้หลักการก็คือเราจะต้องเตรียมน้ำนะครับวางระบบน้ำแล้วก็ทำดินหรือหมักดิน วิธีการหมักดินมัน ตัวช่วยสำคัญก็คงจะเป็นตัวเอนไซม์หรือตัวย่อยสลาย น้ำหมักเราก็มีหลายสูตรนะตั้งแต่น้ำปัสสาวะใช่ไหมครับที่เรามีกันอยู่แล้วน้ำปัสสาวะเอามาหมักกับรำนะครับอยากจะให้มาดูในเริ่มต้นตรงนี้ อันนี้เป็นน้ำปัสสาวะหมักกับรำ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ เพื่อเอาไปเป็นเอนไซม์หรือตัวไปย่อยสลายกองปุ๋ยเรา นะ เราหมักเพื่อเอาไปทำปุ๋ยนะครับทำปุ๋ย กองใบไม้กองดิน ไอตัวนี้หมักยังไงก็คือเราก็ฉีดใส่ลงไปนะครับลองใส่กระป๋องหรือใส่แกลลอนแล้วก็เทลงไปเก็บไว้แล้วก็เอารำละเอียดนะใส่ลงไปในสัดส่วนก็ไม่ได้ว่าจะ กำหนดกฎเกณฑ์อะไรนะครับแล้วนอกนั้นก็จะมีกากน้ำตาลหรือจะเอาอ้อยก็ได้เอาท่อนอ้อยที่เราปลูกเนี่ยมาทุบแล้วสับสับสับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ มันก็จะมีกลิ่นเหมือนปลาร้าอีกตัวหนึ่งก็คือผมได้นำเอาเทคนิคของถ่าน จะมีถ่านใส่เข้าไปด้วย ถ่านไม้เรานี่แหละ ถ่านไปเพื่อคือถ่านนี่มันจะ มีประโยชน์ตรงที่ว่ามันจะมีรูพรุน มีความขนาดของรูนี่ประมาณสัก 4-60 ไมครอนตามหลักวิชาการเป็นถ่านไม้นะครับถ่านอะไรก็ได้เราก็ใส่ไปเพื่อให้จุลินทรีย์ชนิดดีมันเข้าไปอยู่ในรูถ่านไม้ แล้วมันจะได้จับ จุลินทรีย์ที่มันไม่ดีที่ทำให้บูดเน่าเนี่ยนะ ได้ อย่างเช่นพวกบาซิลลัสพวก
อธิบายหน่อยอธิบายหน่อยว่าคือถ่านประโยชน์ของถ่าน
ประโยชน์ของถ่านเพื่อสรุปสั้นๆคือดับกลิ่นและไม่เปลืองน้ำตาล อันนี้คือเป้านะครับ หลักการของมันก็คือจุลินทรีย์ตัวดีจะเข้าไปในรูผงถ่าน แต่ตัวไม่ดีมันจะตัวใหญ่ มันขนาดใหญ่มันก็จะเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ชนิดดีมันจะเข้าไปซ่อนอยู่ในนี้เป็นบ้านของมัน
ที่หลบซ่อนของ
เป็นที่หลบซ่อนของจุลินทรีย์ เช่นบาซิลลัส เช่นไทคอเดอร์มา อันนี้เป็นเชื้อราหรือเชื้อจุลินทรีย์นะครับ อันนี้เป็นสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งน้ำหมักที่ทำก็ทำมาจาก ไอตัวนี้เป็นตัวมะพร้าวนะครับ เป็นมะพร้าว เอามะพร้าวมาหมัก มะพร้าวมาหมัก ก็เป็นเนื้อมะพร้าว เราจะขูดก็ได้หรือจะผ่าก็ได้ โดยเอามะพร้าวแก่ปอกเปลือกนอกออก แล้วก็ทุบใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อทั้งเจาอะไรก็ได้ แต่อันนี้ใช้วิธีขูดนะครับ ถ้าขูดมันก็จะดูเนียนหรือว่ามันจะย่อยได้ง่ายกว่า มันจะเป็นน้ำมันกลิ่นจะหอมแล้วก็ใส่ถ่านเหมือนกัน เหมือนกับไอตัวเมื่อกี้น้ำปัสสาวะ ประโยชน์ของมะพร้าวมันจะเป็นมัน พอเป็นมันปั๊บนี่เราเอาไปหมักกับกองปุ๋ยหมักเราเนี่ยนะ แล้วทำให้ดินนุ่มร่วนไส้เดือนชอบ ตัวด้วงตัวไส้เดือนจะเยอะเพราะมันหอม นะครับ ตัวนี้จะหอมมาก
อันนี้ส่วนมากใส่อะไรบ้าง
อันนี้ก็สูตรเหมือนกันนะคือ1ต่อ3ต่อ10 โดยสัดส่วนโดยประมาณ 1 ก็คือน้ำตาล เช่นน้ำตาล กากน้ำตาล 1 ลิตร หรือ 1 กิโลนะครับมะพร้าวถ้าเนื้อมะพร้าวก็ชั่งมาสัก 3 กิโล นอกนั้นก็เป็น น้ำซาวข้าวก็ได้นะครับ หรือน้ำเปล่าๆก็ได้ หรือน้ำมะพร้าวที่มันมีอยู่นี้ก็ได้นะครับ ส่วนถ่านนั้นเราก็ใส่ไปให้มันลอยหน้าโดยประมาณไม่มีตัวกำหนดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ทิ้งไว้ประมาณ 3 เดือน ไม่ว่าจะเป็นสูตรปัสสาวะหรือสูตรน้ำหมักจากมะพร้าวมันก็ระยะเวลาเท่ากัน 3 เดือน แต่ถ้ามันมีหัวเชื้อ หรือว่ามันมีน้ำจุลินทรีย์อยู่แล้ว เราก็มาเทผสมใส่ก็จะร่นระยะเวลาไปอีกครึ่งหนึ่งคือ 45 วันหรือเดือนครึ่งนะครับ ทีนี้
ถ้าหมักตั้งแต่ขั้นแรกเลยก็
3 เดือนใช่
3 เดือน แต่ถ้ามีหัวเชื้ออยู่แล้ว
ก็ประมาณเดือนครึ่งหรือ 45 วัน นะครับครับ ต่อไปจะแนะนำในหัวเชื้อจุลินทรีย์หรือการทำเอนไซม์ จากรกหมูนะครับ รกหมูก็คือ หมูตัวเมียคลอดลูกมันจะมีรก นำรกหมูนั้น อันนี้มันสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเนาะ การทำสูตรน้ำหมักจุลินทรีย์หรือเอนไซม์จากรกหมูก็คือนำรกหมูนะครับ เอาไปใส่ถังหมักที่เนี่ยแหละครับ ถังหมักปิดทึบเนี่ย ใส่ไว้แล้วก็เอากากน้ำตาลนะครับ เททับไปเลย อันนี้ไม่มีสัดส่วนทิ้งไว้ประมาณ 8 เดือน เอารกหมูใส่ เอากากน้ำตาลหรือโมลาดนะครับ เททับลงไปให้มิด อย่างน้อยขอให้มิดให้สนิท ทิ้งไว้หมักไว้ 8 เดือน โดยไม่ต้องไปทำอะไรปิดฝาให้เรียบร้อย พอพ้น 8 เดือนแล้ว ให้เอาน้ำเทผสมลงไป น้ำนั้นเช่นน้ำมะพร้าวนะครับน้ำซาวข้าวก็ได้นะครับเทใส่ลงไปให้เหลือประมาณคืบหนึ่งอย่าให้เต็มนะครับแล้วหมักต่ออีกประมาณ3 เดือนก็จะได้อย่างที่ผมได้ลินออกมาเนี่ยครับ ประโยชน์ของรกหมูก็คือเราก็เอาไปผสม กับน้ำแล้วก็รดต้นไม้ถ้าเป็นไม้ผล ประโยชน์ของมันก็คือทำให้ผลดกแล้วก็มีรสชาติดีรสหวาน แต่ถ้าเป็นพืชผักก็จะกรอบนะครับจะกรอบจะอวบ แล้วก็โตนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรที่ได้รับแนะนำมาอีกที่หนึ่งนะครับจากคุณธงชนะนะครับญาติธรรมของเรา ครับ